สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิปการเปิดไพ่ดูดวงตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป แล้วก็มีผลอีกสองเดือนข้างหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพชรนภาพาเปิดโชคกับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ พิจิกเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง พิจิกคุณยังต้องเหน็ดเหนื่อยในการทำงานการแข่งขันแล้วก็การทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะมีชีวิตที่หลั่นล้าได้ออกไปท่องเที่ยวหรือทำบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โปรเจกต์หรือทำการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงว่าญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้เคียงของคุณนะคะเขาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรมีความ ความแบบมันเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็มีการแบบไปเกี่ยวเรื่องของเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะของญาติของคุณนะคะรวมไปถึงว่ามันมีความความไม่ชัดเจนก็เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วก็อีกสองเดือนข้างหน้าอาจจะต้องเตือนกันนิดนึงนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะทำอะไรขอให้คุณมีสติระมัดระวังสิ่งที่มีการเข้ามาจากคนข้างนอกหรือจากใครก็แล้วแต่รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บของคุณเกี่ยวกับระบบการสืบพันธุ์หรือระบบฮอร์โมนภายในร่างกายของคุณด้วยเหมือนกันนะคะขอให้คุณระมัดระวังหลักๆเลยมีสติแล้วก็ ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคของคุณตอนนี้นะคะเหมือนชาวราศีพิจิกเองลัคนาพิจิกคุณเหมือนมีอะไรเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่าคะแต่ก็ แนวทางในการแก้ไขนะคะอาจจะต้องถวายน้ำนะคะเป็นการถวายน้ำแล้วก็พูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะอ่าพูดคุยกันให้มากขึ้นเพื่อที่จะอาจจะซื้อของซื้ออะไรไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นแล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ใช้ความเย็นความแบบอ่อนนุ่มนวลเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้นะคะด้วยตัวคุณเองแล้วคุณก็อยากจะทำเหมือนอยากจะมีธุรกิจของตัวเองอยากทำอะไรของตัวเองด้วยแต่ก็เดี๋ยวอีกสองเดือนข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของคุณแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจด้วยสติด้วยข้อมูลด้วยการที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยหรือสิ่งต่างๆนะคะก็จะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และอำนาจวาสนามาให้คุณค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสองเดือนข้างหน้านะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ มาดูในเรื่องของการงานของคุณนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกการงานของคุณนะคะค่อนข้างออกมาดีนะคะมีการเฉลิมฉลองมีการวางแผนการทำสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นบทสรุปเป็นยังไงบ้างบทสรุปมันจะเป็นนำเงินมาให้แล้วก็เป็นอะไรที่มีชื่อเสียงนะคะสำหรับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงสองเดือนข้างหน้านะคะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีพิจิกการเงินเป็นยังไงบ้างการเงินของคุณค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณก็คาดหวังว่าเฮ้ยจะมีใครเข้ามาช่วยนะคะก็แน่นอนค่ะเดี๋ยวมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเรื่องของการเงินเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะคะขอให้คุณอดทนนิดนึงนะคะช่วงนี้ก็คือแบบ ก็อดทนเอาเท่าที่เราสู้ได้นะคะส่วนการปรับดวงชะตาหรือการปรับในเรื่องของเอ่อดวงดาวเกี่ยวเรื่องของการเงินเดี๋ยวเพชรภาจะมาออกคลิปในคลิปถัดไปสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะของการปรับเคล็ดลับในเรื่องของการเงินที่จะทำให้มันดีขึ้นในช่วงสองเดือนสามเดือนนี้ค่ะ มาดูในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าไพ่ไพ่ออกแล้วนะคะตอนแรกเรื่องสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสุขภาพนะคะสุขภาพเห็นไหมคะ สุขภาพถึงแม้ว่าจะออกเป็นไพ่เหรียญไพ่ที่ดีอ่าแต่มันก็ต้องมีอะไรที่เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพอ่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ทำให้ดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะ อ่าดีขึ้นอาจจะมีการผ่าตัดหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่ามันมีเรื่องของระบบภายในระบบฮอร์โมนของเราของตัวเราเองนะคะแต่ได้รับการรักษาแต่ว่าต้องมีการจ่ายเงินก้อนเกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเองไปเหมือนกันนะคะก็สำหรับชาวราศีพิจิกมีประมาณเท่านี้เรื่องสุขภาพค่ะ มาดูในเรื่องของความรักความรักเป็นยังไงบ้างนะคะความรักนะคะความรักก็มันเหมือนมีความเกิดข้อคำถามเกิดขึ้นระหว่างเรากับคนรักหรือระหว่างกับคนที่เราชอบนะคะ ซึ่งตอนนี้อาจจะถ้าจะมองแบบหาแฟนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้พักๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเข้ามาแล้วก็จะทำให้เราเป็นทุกข์หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วมันก็มีความแบบ question mark ตลอดเวลาให้คุณแบบมีใครหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะก็ตอนนี้ขอให้มีสติแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากๆคือบางทีอาจจะไม่ต้องไปตามหึงหวงหรืออะไรนะคะเพราะว่าถึงหวงไปเราก็เป็นทุกข์อ่าก็ขอให้ค่อยๆศึกษาค่อยๆพูดคุยกันแต่ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือก็ต้องปล่อยไปตามตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวขอเปิดอีกใบหนึ่งนะคะว่าจะต้องเป็นยังไงเห็นไหมคะเห็นไหมก็คือไม่ได้มีอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณคือพยายามลดความหึงหวงหรืออะไรลงได้เพราะว่าช่วงนี้ราศีลัคนาราศีพิจิกนะคะเนื่องจากว่าพอดาวมันเคลื่อนหรืออะไรมันอาจจะมีผลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวเราต้องไปไล่ลงดาวในโหราศาสตร์อีกทีหนึ่งนะคะราศีพิจิก มาดูในเรื่องของญาติพี่น้องสนิทมิตรสหายแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่ดินสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคะก็ค่อนข้างดีนะคะมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นญาติพี่น้องก็ดีนะคะแล้วก็มีการทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาตัวเองอาจจะได้มีการไปปล่อยเช่าหรือมีการขายอ่าหรือเพื่อทำตกแต่งบางสิ่งบางอย่างนะคะบ้านตัวเองหรือที่ดินตัวเองเงี้ยเพื่อให้เกิดงอกเงยต่อยอดแล้วนำเงินมาให้ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ถ้ากับญาติตัวเองก็อาจจะมีได้การทำทำงานหรือทำลงทุนบางสิ่งบางอย่างกับญาติตัวเองก็ได้ค่ะ มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภนะคะ โอ้ โชคลาภนะคะ อ๋อมี Magician เข้ามาด้วย อาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ถามว่ามาจากไหนนะคะ มาจากไหนอาจจะมาจากการเดินทางไกล บางคนอาจจะได้ไปเดินทางไกลที่ไปท่องเที่ยว อย่างไปเที่ยวทะเล หรือได้ทำบุญระหว่างที่มีการเดินทางก็ลองดูแล้วกันนะคะ ในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก มีมาแน่นอนนะคะ แต่ว่ามาที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำน้ำเลยนะคะ มาจากทางน้ำก็ลองดูว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับทางน้ำบ้างนะคะ